มันจะกระเด็นใส่ตาตัวเอง
เคยครับ
แล้วกำลังพลนี่ ทุกมื้อนี่ ทุกมื้อนี่ ขาดไม่ได้ใช่ไหมส้มตำนี่
ครับ
ข้าวเหนียวส้มตำครับ
ข้าวเหนียวส้มตำนี่ขาดไม่ได้
แกงเห็ดเลยครับ
แกงเห็ด
ครับ
แล้วดูเห็ดยังไง ดูเห็ดเป็นไหม
ก็
เห็ดเบียร์เห็ดเห็ดเบียร์เห็ดหยังนี่เบิ่งเป็นบ่
เป็นอยู่
ก็เห็ดที่รู้จักครับ
บ่มั่นใจก็เอาเข้าใส่ก่อนครับ
เออขั้นเขาเขาถือเห็ดเป็นจังได
แดงครับสีแดง
สีแดง ไม่เคยพ้อบ่สีแดง
บ่พอจะครับ
บ่พ้อมีแต่เห็ดเห็ดกินได้
ครับ
ส่วนใหญ่เห็ดเห็ดแถวนี้เป็นเห็ดอิหยัง
เห็ดเห็ดเผิ่งครับ
ครับ
ผึ้งหางนกยูงครับ แล้วก็เห็ดละโงกครับ
โอ้โอ้เห็ดเห็ดเห็ดละโงกหลายบ่
หลายครับ
หลายครับ
พอได้กินครับ
พอได้กินอยู่ อันเห็ดอันเห็ดอิหยังแซ่บกว่าหมู่
เห็ดละโงกครับเก็บมาหมอใหญ่แล้วครับวันนี้ครับ
เว้ยเป็นแต่แซ่บสิ
แกงให้เรียบร้อยครับ
แกงแล้วบ่
ครับ
อืม
แกงเห็ด
แกงเห็ดครับ
ได้ยินว่ามีน้องงัวพร้อมบ่
มีครับ
เว้ยไปเอามาได้ใส่
เอฟซีฝากมาครับ
สีแม่ทัพครับ
เออ
แม่ทัพฝากน้องงัวมาครับ
ขอบคุณหลายๆด้วยครับเด้อ เอฟ ซี มีหยังก็ส่งมาให้ลูกหลานมาให้น้องๆทหารแนวหน้า
ครับ
อ๋อ
ตำเยอะไหมมะยักษ์เฮ้ยใส่ผงชูรสเยอะไหมเนี่ยมันต้องใช้มือปิดตรงนี้ก่อนนะ
ครับ
มันจะใส่ขุมตาตัว